สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับวิเคราะห์ฟุตบอล ประจำวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 ผมจะมาคัดเน้นๆให้ 3 ตัวเหมือนเดิมครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ทั้ง 3 คู่เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรก เชลซีพบลีดยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านเชลซี ภายใต้การทำทีมของพอตเตอร์ เก้าอี้ยังคงร้อนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลงานล่าสุดเองก็บุกไปแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซึ่งก็ทำให้ตลอด 6 เกมหลังสุดกับทุกรายการยังคงชนะใครไม่ได้เลย ทางฝั่งลีดยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของคาบีกราเซีย พาทีมบุกไปแพ้มาในเกมที่แล้วต่อฟูแล่มในเกมบอลถ้วย FA คัพซึ่งก็ทำให้เป็นการคุมทีมแพ้นัดแรกหลังจากที่เพิ่งเข้ามารับงาน อย่างไรก็ตามภารกิจหลักของทีมก็ยังเป็นการอยู่รอดปลอดภัยในซีซั่นนี้ แม้ว่าผลงานนอกบ้านจะยังไม่เอาไหนในช่วงที่ผ่านมา แต่ทว่าในเวลานี้เจ้าถิ่นเองก็กำลังเมาหมัด ดังนั้นทีมเยือนน่าจะลุ้นเอาอยู่คู่นี้ ผมให้ลีดยูไนเต็ดไปต่อกันคู่ที่ 2 อาร์เซนอลพบบอร์นมัธเกมนี้อันดับ 2 นับจากท้ายตารางไปเยือนจ่าฝูงอาร์เซนอลแน่นอน เจ้าบ้านอาร์เซนอลมีโอกาสชนะสูงมาก ต้องการ 3 แต้มต่อเนื่อง ทุกเกม เพื่อเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับ 3 เกมหลัง เป็นรายการพรีเมียร์ลีกทุกเกม เก็บไปได้ 9 แต้ม ที่ผ่านมา 5 เกม แพ้แมนซิตี้คู่ปรับแย่งแชมป์แค่เกมเดียว แต่แต้มก็ยังนำห่างอยู่ 5 แต้มฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธผลงานย่ำแย่ รอตกชั้นอีกปี ผลงานไม่ดี ขุมกำลังตัวเก่งๆ ย้ายออกแทบหมด ขุมกำลังบาดเจ็บเยอะมากๆ ล่าสุดแจกแต้มให้กับรองจ่าฝูงไป 1-4 เกมเยือนย่ำแย่ แพ้รวด4เกม มาได้ชนะในเกมล่าสุด ที่ไปเยือนวูมองแล้ว อาซอนน่าจะเอาชนะได้ไปแบบยิงกระจาย หายห่วง คู่นี้ให้อาร์เซนอลครับ และคู่สุดท้ายของคืนนี้เซาแธมป์ตันพบเลสเตอร์ซิตี้ เจ้าบ้านเซาแธมป์ตัน ทีมบ๊วย อันดับ 20 ฟอร์มในลีก 5 เกมหลังสุด ชนะแค่นัดเดียว อีก 4 เกมที่เหลือแพ้รวด เกมลีกนัดล่าสุดบุกไปแพ้ลีด 1-0 กลางสัปดาห์ลงเล่นในเกม FA คัพก็แพ้คาบ้านต่อกริมบี้ ทีมจากลีกทู 1-2 นัดนี้จะต้องรับการมาเยือนของเลสเตอร์ ทีมอันดับ 14 ที่ก็ฟอร์มย่ำแย่ แพ้มา 3 นัดติดรวมทุกถ้วย ในลีกแพ้ 2 นัดติด แพ้แมนยู 3-0 และแพ้ให้อาร์เซนอล 1-0 กลางสัปดาห์แพ้คาบ้านต่อแบล็กเบิร์นในเกม FA คัพ 1-2 นัดนี้เจ้าบ้านจะไม่มีฮวนลาริออดและติโนลีฟราเมนโตที่บาดเจ็บ ส่วนทีมเยือนจะขาด ยูริติเลอร์มะอง เจมส์จัดติน ไรอัน เบอร์ทราน และจอห์นนี่อีแวน ที่บาดเจ็บ ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่ แต่โดยรวมยังเป็นเลสเตอร์ที่ดูดีกว่า ก่อนหน้านี้เคยมีช่วงที่ฟอร์มเข้าฝัก ชนะรวด 3 นัดติด ส่วนเซาแธมป์ตัน ยิ่งเล่นยิ่งแย่ ฤดูกาลนี้เปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้ว 2 คน แถมผลงานในบ้านก็แพ้มา 5 เกมติด นัดนี้ยกให้ทีมเยือนเลสเตอร์ เป็นฝ่ายที่มีลุ้นบุกมาเบียดเอาชนะไปได้ คู่นี้ให้เลสเตอร์ซิตี้ ก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ คู่แรกผมให้ไปที่ลีดยูไนเต็ด คู่ที่ 2 อาร์เซนอล และคู่ที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้ ใครชอบตามนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี แตกอิ่มอิ่มจุกจุกกันนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ